สบายดีทุกคนสบายดีบรรยากาศตอนค่าคืนนะทุกคนฟังแต่เสียงเนาะเสียงจีไรจีนาจีโอนะทุกคนแต่ว่ามื่อนี้เอาสิพาทุกคนนะมาบึงบรรยากาศอยู่ที่สถานีรถไฟนะครหลวงวิจันร์ตอนกลางคืนนั่นเองทุกคนพอดีได้ไก่ามาห้างนี้เนาะขี่รถทาง450้ปีกําลังว่ชสิปทรงมูขึ้นสถานีรถไฟแต่ว่าต้องไก่สถานีรถไฟมาก็เลยว่ามาแวะก่อนเนาะให้ทุกคนมาบึงเนาะ ว่ากลางคืนมันสิเป็นอย่างไดบรรยากาศเนาะปกติเนาะหลายคนที่ว่ามาถ่ายเกี่ยวกับบรรยากาศตอนอกลางเว้นอย่างเดียวเนาะทุกคนแต่ว่าเฮาสิมาถ่ายกลางคืนในีทุกคนได้เบิง่งเพราะว่ากลางคืนมันกะจังงามไปอีกแบบตามที่เขาได้เห็นทั้งหน้านี่เลยทุกคนเพราะว่าการตกแต่งเนาะกลางเว้นแท้ๆเนี่ยว่าไงซะเฮาสิบ่สังเกตรูพางลักษณะของมันหลายท่อนี่เนาะเพราะว่า มันจะโบมีอย่างสะดุดตาคือกลางคืนเประว,ว่ากลางคืนมันจะมีทั้งไฟแสงสีแล้วก็บแบบความป่านน่ในการเหตุเนาะเบิงจากาเบิงจากรกันนะโค้งส่างของสถานีรถไฟนะทุกคนกลางคืนนี่ก็จะโบมีอันรถไฟที่ว่าเป็นเที่ยวกลางคืนเนาะแต่ว่าจะมีแต่สว่วงเศร้าแล้วก็แรงแค่นั้นเนาะที่ว่าจะมีคนมามาใช้บริการเนาะแต่ว่า กลางคืนมาแล้วก็เห็นแถวเห็นว่ามันก็งามโมแพ้กลางเวียนเนาะแต่ว่า,าสิ่งที่แปลกตาไปนั่นก็คือบอมีคนบ่มีคนนั่นเองเนาะสิ่งเดียวที่ว่าแปลกตาไปเนาะมีเพียงพลังงานบางส่วนที่ว่าเพิ่งยังเฮดเวียกอยู่ภายในาภายในตึกเนาะแต่กะอีกจังหน่อยก็น่าจะหอดยามเลือกเวียกแล้วเนาะคือคือสเแม่นกวดขันบึงอ,อุปกรณ์ที่ลุก ลูกค้าผู้ใช้บริการเฮฮี Head, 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 ยาเฮดียงนอกจ่กต้องเช็คดีๆแล้วก็อากวดอนามัยแล้วก็ค่าเสือ้อคือค่าแบบว่าผลยาค่าเสือเ้อนอในสถานที่ต่างๆอยู่ในบริเวณนี้เนาะคือเราเห็นอะไรเนาะทุกคนตอนสวยตอนเศร้ามอน,นันจะเป็นมอนซื้อปี้นั่นเองเนาะทุกคนซื้ออยู่หันแล้วก็ต้องมาเข่าอาเรียนคิวเพื่อเข้าไปสู่สถานีรถไฟนั่นเองมองนี้จะเป็นทางเขา้าทุกคน ส่วนว่าทั้งหน้านี่จะเป็นร้านเนาะทุกคนบุหัวมันชี้เห็นบ่อยู่ในกล้องเนาะแต่ว่าเขาก็พยายามอ,าอยากถ่ายเบิ่งเนาทุกคนนี่ก็คือ,อเดินทั้งหน้า,นาของสถานีรถไฟนั่นเองตอนกองเว้นจะค่อนขางงามอยู่แต่ว่าในส่วนที่ใกล้ค่ำเพิ่น,นจะเปิดนอฟไฟยูุทียนเสาไฟตัวนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เวลาเกือบแปดโมงแล้วทุกคนเวลาสิบเก้าโมงห้าสิบสองแล้วเนาะเพิินก็น,น่าจะปิด อน,น่ะไฟลงแล้วเขาก็มีแต่สิพ้าทุกคนมาเบึงเนาะเข้าๆข,ข้างนอกแบบนี้ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยทุกคน,นเนาะหลายคนที่ว่าเบ่งคลิปบ่งอย่างนัก็น่าจะเห็นแต่ว่าเออสไลด์เป็นกลางเว้นเนาะทุกคนเนาะส่วนกลางคืนก็จะมีแบบนี้ไฟเนาะที่ว่าเพิินประดับประดาเนาะตบเต่งก็สิประมาณนี้นะทุกคนเนาะถือว่างามเติบ จะเป็นด้านหน้าเลยเนาะมองทางเข่าเลยทุกคนพอดีก่มาพอดีที่ไปทรงมูกัเลยว่ามาเวนะก็เลยวา่าเออเอาง่ายๆซ่ข่ยก็ย่อมว่าเคยเห็นสถานีรถไฟนครหลวงกลางคืนจักเคืือได้ก่มาแล้วเนาะพอดีมันอยู่ใกล้ๆกล้ทางนี่เนี่ยก็เลยเวซะเวเบิงเนาะก็สวยงามต่ำทีเทียนเลยถึงว่ามันจะมืดมืดไปนเนี่ยกับ่เป็นอย่างนนเนาะเขาสามารถ เบึงได้ว่ามันมีความงามในตัวของมันเองนะทุกคนเนาะการตกแตง่งการออกแบบแบบปลาณนีตอิหรีนะทุกคนนะแต่ว่าส่วนเบิงตงตาเบิงเนาะเป็นไฟทางในนะเปิดไฟ led จอดแสดงผลโมงการแลนของรถไฟยังเปิดอยู่นะทุกคนเนาะบมฮูวาเพิ่นสิปิดจากโมงกับ,บ่บน่ใจ <c oughs> เดี๋ยวจาาย้าหน้าที่พาทุกคนไปเบิงว่าทางในยังมีพนักง,งานหรือว่า ผู้คนอยู่ในห่นบนะ่อนทุกคนเนาะขนาจะมีแหละส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักง,งานทําความสะอาดเนาะดูแลสถานทีน่นี่มันต้องมีอยู่แล้วเนาะทุกคนนี่เนาะปกติเขาก็ต้องเข่าปกติเขาต้องเข่าทางนี้แต่ว่าบ่อเมอียนะชวงนี้เพิ่งไปต้องเพิ่งมีการกวดขันเพิ่งเคยให้เขา้ามองนี่ลายกว่าทุกคนจะเป็นมองนี่เนาะมองนี้มันจะเป็นประตูเขา่าเด้ตามคลิป ทีันชิวเดทายไว้นั่ยแหละเลนาะส่วนนี้จะเป็นป้ายบอกเวลาเปิดให้บริการนั่นเองนั่นก็คือเจ็ดโมงห้าแปดโมงสิบนาทีตัวนี้จะน่าจะเป็นตอนเศร้านะทุกคนนะและที่บอกไว้นะทุกคนว่าทางในนี้ยังมีอ่ะนะไฟ LED จอ LED ที่ว่าเพิ่นยังแสดงผลาการแล่นของรถไฟเนาะยังเปิดปาไว้แต่ว่าโบมีเด้จะโบมีตัดตารางการแล่นแล้วเนาะ เมื่อกี้สังเกตเห็นแวบๆว่าเห็นพนักงานยังอยู่ในนี่สองสาคนนี่แหละทุกคนบนในใจอ๋อมีหลยนะทุกคนมีอยู่แต่ว่าเพิ่นน่าจะแมนนไปเฮ็ดเวียกของเพินนะ่เนาะยังไม่ทันแล้วเธอเพื่นก็เลยยังไม่ทันได้กลับนะเดี๋ยวสีพาทุกคนเรอเบิองออมแอมแถวนี้เนาะว่ามันเป็นยังไง เอา,อางไงซะยู่แถวนี้ก็ค่อนข้างจะสะอาดเลยเนาะทุกคนเนาะเพิ่์จะมีการอนามัยทุกๆสัวโมงเพื่อให้บ่ให้มันเปื้อนเปื่อลายเนาะทุกคนและค่ะบรววาจะเป็นผู้โดยสารนี่อย่างเนาะเพิ่อกจะสามารถหักษาความสะอาดได้บทิ่มขี้ยาซาซายนะเพิ่์จจะมีถังขี้ยะวางให้ยุดตามร้านบนน่ะน่ะนางพักอย่างเนาะสามารถทิมอยู่หม่องนั่นได้เนาะทุกคนและนี่ก็เป็น บรรยากาศภาพรวมของสถานีรถไฟนครหลวงวิงจันทร์ในยามค่าคืนนั่นเองเนาะทุกคนเดี๋ยวที่ได้อำลาพระจากทุกคนแล้วเนาะอันนี้ก็แค่มาเวียไทยทุกคนได้เบึงน้ากันเพราะว่าตั้งแต่มาใส้บริการรถไฟกับยังบ่เคยเห็นตอนกลางคืนของสถานีรถไฟท่านะก็ถือว่างามหลายทุกคนโอเคบุหูว่าซีเห็นหนาว่ตอนนี้ โอเคเนาะทุกคนมาฮอตจูน <Yeah. S 2> ี่กะบชีด้อำลาพระจากทุกคนไปอีกแล้วเนาะอีกนึงเทื่นึงแลทุกคนถือว่าเมื่อนี้บรรยากาศค่อนข้างดีเนาะบ่ฮอนบ๊อโบ่เอย่างเนาะตอนนี้ถือว่าบรรยากาศดีเลยแล้วก็ได้เห็นวิวงามๆแบบนี้ทุกคนภาพของสถานีรถไฟตอนค่ำคืนนั่นเองเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้สีได้จากทุกคนไปก่อนแล้วเนาะพาทุกคนมาเวียงบ่งเข้าๆไปหลังจากนี้กะ ถ้าซีเดินทางไปใส่กันอย่าลืมติดตามชมไปนํากันดนะ้วทุกคนเนาะเอาเป็นมาคลิปนี้ขอจากทุกคนไปก่อนอ่าไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนอย่าลืมกดติดตามไว้นะเนาะเผื่อซีบริหาดคลิปของเอาเฮ็ดอ่าเพื่ออัพลงทุกๆมมือเนาะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย